ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องทำตามใคร แต่มาจากสิ่งที่รักและกล้าที่จะทำตามใจตัวเอง วันนี้เราจะมาคุยกับเน็ตไอดอลที่ทุกคนรู้จักที่กล้าจะแตกต่างทำให้เธอผันตัวจากวงการบันเทิง ออกมาสร้างวงการออกกำลังกายของตัวเอง อะไรคือแรงผลักดันให้เธอ วันนี้เราไปเจอเธอพร้อมๆกันครับ เบเบ้ ธันย์ชนก Hello
อ่าสวัสดีค่ะ โอ้เบาะไม่ร้อนเลยนะคะเนี่ยถ้าเป็นคันอื่นนี่แสบหลังแล้วนะนั่งแบบเนี้ย
ใช่ เพราะว่าจอดกลางแดดใช่ไหมแต่คันนี้มันเย็น
อืม
เบเบ้มีจุดสตาร์ทมาเป็น influ ด้านออกกำลังกายได้ไงครับ
ตอนนั้นเราจะแต่งงานต้องแบบเริ่มดูแลตัวเองลดน้ำหนักดูแลผิวเข้าฟิตเนสอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเลย
หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเราบ้างไหมครับ
เปลี่ยนเยอะมากเลยพอเราเริ่มออกกำลังกายปุ๊บเรารู้สึกว่าเออเราก็มีศักยภาพทางด้านนี้เหมือนกันเหมือนกับว่าพอเราคิดต่างผลลัพธ์ที่ได้มันก็แตกต่างไปจากเดิม สำหรับตัวเราเนี่ย cardio ไม่ใช่แค่การฝึกร่างกายเฉยๆแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ผ่อนคลายด้วยเพลงนี้ก็สำคัญมากๆเลยในการที่ทำให้การออกกำลังกายของเรามันต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆ
เมื่อก่อนผู้หญิงเขาจะไม่ค่อยได้ลงรูปออกกำลังกายกันสักเท่าไหร่
ช่วงนั้นได้คอมเมนต์แบบเยอะมากเลยนะผอมอยู่แล้วออกกำลังกายทำไมคะอันนี้คือเริ่มแรกๆเลยแต่ว่าช่วงนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเออคอมเมนต์ไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่ลบมันก็ต้องมีการกรองอะแล้วก็โฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นในเรื่องของผิวพรรณหน้าตารูปร่างบางคนจะดูแลแต่ร่างกายอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องดูแลจิตใจด้วยเราจะต้อง enjoy
นอกจากเบเบ้ออกกำลังกายแล้วเหมือนกับเบเบ้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายด้วยป่ะครับ
ใช่ตอนแรกๆที่เราเริ่มทำงานเนี่ยคือไม่ได้ตังค์เลยนะพี่เปอร์แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยมันเป็นแบบ feedback จากคนที่เขาทำตามเราคือเหมือน support กันทั้งสองด้านอะทำให้เรามีแรงที่จะทำต่อไป
วงการเบเบ้
มันมีคำนี้ขึ้นมา
เออ วงการเบเบ้ใช่ป่ะเออ
วงการเบเบ้เข้าแล้วออกเลยเข้าแล้วไปไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าเริ่มแรกมันจะเหนื่อยเหนื่อยทุกคนแน่นอนอยู่แล้วนะคะก็อาศัยเวลาค่อยๆฝึกไปจนร่างกายของเราปรับตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยความสำเร็จในตัวเรามันมาแน่นอน
อืม แล้วธุรกิจการออกกำลังกายของเบเบ้นี่ต่างจากคนอื่นยังไงครับ
คือทุกอย่างเนี่ยเราต้องใช้เองหมดต้องเป็นตัวเรามากที่สุด เพราะว่าเราคิดว่าทุกสินค้าทุกคอร์สที่ออกไปมันจะต้องสะท้อนความเป็นเบเบ้แถมหน่อยดีกว่า สุดท้ายนะคะขอเป็น speed punch เร็วๆใช่เอาเอาไปใช้ได้เลยเป็นสูตรนี้ได้เลย
พูดง่ายๆมันคือสูตรเบเบ้ เท่ากับว่าทุกวันนี้เบเบ้หาตัวตนตัวเองเจอ
คือเรียกได้ว่าทุกวันนี้ทำงานเหมือนไม่ทำงานมันก็เลยเป็นตัวตนของเราถือว่าเป็นความโชคดีมากนะที่งานกับสิ่งที่เรารักมันคืออย่างเดียวกัน
ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาแชร์จุดสตาร์ทความสำเร็จของวงการเบเบ้
ยินดีค่ะสนุกมากเลยวันนี้
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.